พุทธโดนทำโทษเพราะไปทำความผิดบางอย่างมา
แพลวจะหายโกรธถ้าพุทธหาเยลลี่สูงเท่าตัวแพลวได้
เยลลี่นั้นต้องสูงเกิน 170 เซน
หาไม่ได้หรอก
พุทธทำทุกวิถีทางรวมทั้งโทรไปหาโรงงาน
ไม่เคยผลิตเลยเหรอครับ
แต่มันก็ไม่ได้ผลเลยเพราะไม่มีโรงงานไหนผลิตเยลลี่ที่สูงเท่านั้น
โถ่ไว้จะทำยังไงดีวะ
พุทธต้องหาทางให้ได้พุทธไม่ยอมทำงานบ้าน 24 ชั่วโมงหรอก
แพลวตั้งใจให้ challenge ที่โคตรยากกับพี่พุทธ
เตรียมงานบ้านให้พี่พุทธทำเยอะๆ
ยังไงยังไงพี่พุทธก็ทำไม่ได้
นี่คือทางเลือกสุดท้ายของพุทธถ้าโรงงานไม่ผลิตพุทธจะผลิตเองพุทธมาที่ร้านขายอุปกรณ์ทำขนมพนักงานแนะนำให้พุทธลองใช้เยลลี่กล่องและพุทธต้องเกลี้ยกล่อมให้แพรมาชอบเยลลี่แบบนี้แต่พอถึงบ้านมันไม่เป็นผลเลยอะทุกคน
ไม่อะเขาจะเอาแบบพร้อมกินแล้วเหลือเวลาอีกแค่15 นาที
แพรวไม่เหลือทางเลือกอื่นให้พุทธเลยพุทธจะทำยังไงต่อดีระหว่างที่พุทธกลับไปในเซเว่นเพื่อซื้อวิซีซองคู่พุทธก็บังเอิญมองไปเห็นบางอย่างบังเอิญเจอเยลลี่ที่สูง1 เมตรทำให้แผนการบางอย่างมันผุดขึ้นมาในหัว
แผนของพุทธคือการต่อให้มันเข้าด้วยกัน
ต้องทำเยลลี่2ชิ้นนี้ให้ต่อเข้ากันให้ได้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยพุทธจะทำได้ไหมแล้วแพรวจะจับได้หรือเปล่าก่อนเฉลยกดไลค์กดติดตามให้พุทธด้วย
ไม่ขาดเย้